เล่าสยองรอบโลก ทันทีที่ฆาตกรอ้างว่าพวกเขาลงมือสังหารเหยื่อก็เพราะต้องการปกป้องเกียรติยศของครอบครัว ความเลวร้ายที่ก่อก็ดูเบาบางลง อีกทั้งยังเป็นเหตุเป็นผลขึ้นมา นี่คือความน่ารังเกียจของอาชญากรรมอีกรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นจากคนในครอบครัวด้วยกันเอง พ่อฆ่าลูกพี่ฆ่าน้อง โดยใช้คำว่าเกียรติยศในการลดโทษ ตลอดจนได้รับการให้อภัยจากสังคม สวัสดีแฟนๆเล่าสยองรอบโลกครับ พบกันอีกครั้งในสัปดาห์นี้กับเรื่องที่ผมรู้สึกไม่สบายใจมากเลยตอนหาข้อมูลแล้วก็ รู้สึกรังเกียจทุกครั้งที่ เห็นข่าวในลักษณะนี้ นั่นก็คือการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติยศครับ หรือว่า Honour Killing คิดว่าหลายคนคงจะเคยเห็นข่าวแหละ เพราะว่าเกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วก็มีมาทุกเดือนเลย ไม่ว่าจะเป็นข่าวในทำนองที่ว่า พ่อเผาลูกสาวทั้งเป็น เพราะว่าลูกสาวหนีตามผู้ชาย หรือว่า พี่ชายฆ่าน้องสาวตัวเอง เพราะว่าไม่พอใจที่น้องสาวแต่งตัวไม่เหมาะสมอะไรประมาณนั้น ก็สิ่งเหล่านี้ฮะเขามีคำศัพท์เฉพาะที่เรียกกันว่าการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติยศ พบได้บ่อยในสังคมปิตาธิปไตยครับ ประเทศที่ ผู้ชายเป็นใหญ่แล้วก็มักจะมองผู้หญิงว่าเป็นสมบัติเป็นเกียรติยศเป็นความภูมิใจของครอบครัวของตัวเอง แต่ว่า พอผู้หญิงคนนั้นๆเนี่ยทำตัวไม่เหมาะสมทำตัวสวนทางกับค่านิยมหรือว่าขัดต่อความต้องการของครอบครัวขึ้นมาเนี่ยจากเกียรติยศเนี่ยก็กลับกลายเป็นแกะดำในบ้านกลายเป็นความน่าละอายที่ต้องกำจัดทิ้งซะอย่างนั้น แล้วอะไรคือความน่าละอายที่ว่าก็มีหลากหลายมากเลยครับตั้งแต่เรื่องเล็กๆอย่างเช่นการแต่งตัวไม่เหมาะสมการเรียนหนังสือเพราะว่าบางสังคมเนี่ยอย่างที่ทราบกันโดยเฉพาะในตะวันออกกลางเนี่ยก็ยังไม่สนับสนุนให้ผู้หญิงเรียนหนังสือ หรือว่าการออกไปทำงานคบเพื่อนต่างเพศหรือปฏิเสธที่จะแต่งงานกับผู้ชายที่พ่อแม่หาให้ไปจนถึงหนีตามคนรักของตัวเองหรือถูกข่มขืนก็มีนะแล้วบางเคสที่ผมอ่านจากในข่าวเนี่ยถูกข่มขืนจากญาติตัวเองด้วยซ้ำแต่ทำไมคนที่ได้รับบทลงโทษกลับเป็นเหยื่อล่ะคือเรียกได้ว่าในสังคมเหล่านี้เนี่ยเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยทำอะไรก็ผิด อันที่จริงฮะจะมีคำหนึ่งนั่นก็คือ honor violence คือมันมีระดับของความรุนแรงอยู่ก่อนที่มันจะมาถึงจุดแตกหักก็คือเกิดการฆาตกรรมขึ้นคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเมื่อผู้หญิงคนนั้นๆเนี่ยเขาทำตัวไม่เหมาะสมต่างๆนานาตามจารีตตามค่านิยมของครอบครัวเนี่ยก็อาจจะถูกตักเตือนถูกลงโทษเบาๆอย่างเช่นไม่ให้คุยกับเพื่อนไม่ให้เงินใช้หรือว่าไปบังคับให้ลาออกจากโรงเรียนออกจากงานที่ทำออกจากชมรมหรือขังไว้ในบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในระดับประมาณนี้ก่อนที่มันจะรุนแรงมากขึ้นไปจนถึงการฆาตกรรม ก็อย่างที่คุณผู้ฟังทราบกันครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยกรณีแบบนี้มักพบในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางหรือว่าอินเดีย ถ้าจำกันได้เคยมีข่าวหนึ่งที่เกี่ยวโยงกับบ้านเราด้วยย้อนไปตอนปี 2019 ครับ มีข่าวที่หญิงสาวซาอุ มาต่อเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วเธอก็ล็อกตัวเองอยู่ในห้องพักของโรงแรมโดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการกลับบ้านเพราะว่าถ้าเธอกลับบ้านเนี่ยเธอจะต้องถูกครอบครัวฆ่าเนื่องจากเธอได้ละทิ้งศาสนาอิสลามแล้ว เธอมีชื่อว่าราฮาบโมฮัมเหม็ดแอลเคนูนครับตอนนั้นก็เป็นข่าวดังเลยแล้วก็ จำได้ว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนไทยจะส่งตัวเธอกลับไปด้วยซ้ำแต่ว่า พอมีกระแสขึ้นมามีเสียงเรียกร้องในที่สุดก็รัฐบาลก็กลับลำฮะแล้วสุดท้ายเธอก็บินไปออสเตรเลียแล้วก็ลี้ภัยไปอยู่ที่แคนาดาในที่สุด มาดูตัวเลขกันนิดนึงไอ้ข่าวการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติยศที่เราเห็นกันบ่อยๆมีให้ดูกันทุกปีเนี่ย รายงานจากสหประชาชาติครับเขาคาดกันว่ามีผู้เสียชีวิตจากอาชญากรรมในลักษณะนี้เนี่ยมากถึง 5,000 รายต่อปีแล้วก็ส่วนใหญ่คือ97%เนี่ยเป็นผู้หญิง คืออีก3%เนี่ยเป็นผู้ชายก็มีนะอย่างเช่นในเคสที่ผู้ชายเขามีคนรักอยู่แล้วเขาไม่อยากแต่งงานกับผู้หญิงที่ครอบครัวหาให้หรือเป็น LGBT ก็สามารถถูกฆ่าเพื่อรักษาเกียรติยศได้เช่นกัน ทีนี้ไอ้จำนวน 5,000 รายต่อปีเนี่ยมันเป็นตัวเลขคร่าวๆแล้วก็เป็นตัวเลขอย่างน้อยด้วยซ้ำเพราะว่าจำนวนจริงเนี่ยเขาคาดว่าสูงกว่านี้หลายเท่าครับเนื่องจากอาชญากรรมในครอบครัวเนี่ยหลายครอบครัวเองก็ปิดบังไม่ให้คนภายนอกรู้หรืออาจจะปิดในระดับหมู่บ้านเลยด้วย และที่หดหู่ครับคือบางครั้งเนี่ยเหยื่อเองก็ฆ่าตัวตายเองจริงๆนั่นแหละเพราะว่าถูกครอบครัวกดดันทุกวันนะคิดถึงกรณีที่ผู้หญิงที่ถูกบังคับให้แต่งงานแล้วเธอไม่ยอมแต่งหนีตามไปกับคนรักอาจจะโดนพ่อแม่ตามกลับมาที่บ้านได้แล้วก็ขังไว้ในบ้านแล้วก็โดนพ่อกดดันดุด่าว่ากล่าวทุกวันว่าทำไมไม่แต่ตายไปซะไหนๆก็ทำให้บ้านฉันเสียชื่อเสียงไปแล้วช่วยทำอะไรที่มันแบบเพื่อครอบครัวสักครั้งเถอะตายไปสักทีเนี่ยมันเป็นอะไรแบบนี้เลย ความรุนแรงเนี่ยรุนแรงจนบางประเทศเช่นจอร์แดนเนี่ยเขาต้องมีศูนย์พักพิงครับให้ผู้หญิงที่ถูกหมายหัวจะโดนครอบครัวฆ่าเนี่ยมาพักอาศัยแล้วก็ขังพวกเธออยู่ในศูนย์พักพิงเลยไม่ให้ออกไปข้างนอกเพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกจะถูกฆ่า มันดูตลกร้ายไหมคือ ขังเหยื่อไว้ข้างในเพราะว่าถ้าเหยื่อออกมาข้างนอกเนี่ยจะถูกครอบครัวฆ่าแต่ ครอบครัวคนที่มีความตั้งใจจะก่ออาชญากรรมกลับใช้ชีวิตได้ปกติ ในทางประวัติศาสตร์ครับการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติยศเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความรุนแรงที่ผู้ชายกระทำต่อผู้หญิงพ่อกระทำต่อลูกสาวต่อภรรยาพี่กระทำต่อน้องสาวแล้วก็ ในจารึกของหลายอารยธรรมครับเขามีประมวลกฎหมายที่สะท้อนถึงบทลงโทษเหล่านี้นะอย่างเช่นอารยธรรมบาบิโลนครับที่อยู่ในบริเวณเมโสโปเตเมียช่วง 1,700 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยก็มีจารึกที่เป็นประมวลกฎหมายบอกไว้ว่ามีบทลงโทษแก่ผู้หญิงที่ผิดประเวณีคบชู้ด้วยการจับเธอเนี่ยถ่วงลงน้ำให้ตายแต่ว่าไม่ได้มีบทลงโทษสำหรับผู้ชายที่มีเมียหลายคนซะอย่างนั้น ก็อย่างที่รู้กันว่าในหลายอารยธรรมเนี่ยผู้ชายมีเมียหลายคนได้แต่ของผู้หญิงไม่ได้ หรืออย่างประมวลกฎหมายของอาณาจักรปานูครับเป็นอาณาจักรอินเดียโบราณที่เขียนขึ้นเมื่อ200ปีก่อนคริสตกาลก็มีจารึกไว้ว่าถ้าภรรยาคนไหนที่ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่หรือว่าไม่เคารพสามีเนี่ยสามารถที่จะถูกลงโทษด้วยการปล่อยให้หมารุมกัดถึงได้ และไอ้ธรรมเนียมการลงโทษผู้หญิงหรือว่าการมองผู้หญิงว่าเป็นสินทรัพย์ของสามีของพ่อเนี่ยก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเอเชียนะครับเพราะว่าในยุโรปสมัยก่อนก็มีเหมือนกันอย่างเช่นของเยอรมันสมัยก่อนเนี่ย ถ้าผู้หญิงถูกพบว่าผิดประเวณีอย่างเงี้ยก็สามารถถูกฝังทั้งเป็นได้เหมือนกันนะแล้วก็ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ยังคงเกิดได้มาจนถึงยุคกลางเลยทีเดียว ทุกวันนี้เนี่ยยังมีเด็กสาวหรือผู้หญิงจำนวนหนึ่งเนี่ยที่พวกเธอเนี่ยควรจะได้ใช้ชีวิตควรจะได้เติบโตมีหน้าที่การงานทำอะไรที่อยากทำแต่กลับต้องถูกสังหารต้องจบชีวิตลงโดยคนในครอบครัวด้วยตัวเอง บางประเทศที่เราไม่คิดว่าจะมีก็มีครับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคสที่เกิดขึ้นจากครอบครัวผู้อพยพชาวตะวันออกกลางหรือแอฟริกานี่แหละคนอาจจะมองว่าเกี่ยวข้องกับความเป็นศาสนาอิสลามอย่างเดียวไหมก็ไม่เสมอไปนะครับเพราะว่านักวิชาการเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆแล้วมันก็มีปัจจัยทางเศรษฐกิจด้วยที่บีบคั้นให้ครอบครัวแบบนี้เนี่ยก่ออาชญากรรมขึ้นมาเพราะว่า ส่วนใหญ่ในครอบครัวเหล่านี้เนี่ยก็จะยากจนแล้วพวกเขาเนี่ยก็จะมองลูกสาวเหมือนเป็นสินทรัพย์ที่จะทำเงินก้อนใหญ่จากการแต่งงานครับดังนั้นเนี่ย เมื่อลูกสาวที่เป็นสินทรัพย์สำคัญเนี่ยด่างพร้อยหรือถูกมองว่าไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปเนี่ยโอกาสในการแต่งงานก็จะหายไปโอกาสในการได้เงินก้อนก็จะหายไปแล้วบางครอบครัวเนี่ยอาจจะมีลูกสาวเพียงคนเดียวนั่นหมายถึงว่าโอกาสที่ครอบครัวของเขาเนี่ยจะแบบมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยมันหายไปเลยก็นำมาสู่ความโกรธแค้นและกลายเป็นฆาตกรรมในที่สุด ความน่ารังเกียจก็คือหลังจากการฆาตกรรมเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในบางประเทศเนี่ยก็มองว่าการกระทำนี้เนี่ยเป็นการทำเพื่อปกป้องครอบครัวเป็นการปฏิบัติตามธรรมเนียมดังนั้นเนี่ย โทษเนี่ยก็คือจะไม่หนักมากเหมือนอาชญากรรมทั่วไป ติดคุกไม่กี่ปีก็ได้ออกมาครับแถมบางครั้งเนี่ยยังถูกลดหย่อนโทษได้ด้วยถ้าคนในครอบครัวของผู้ตายเนี่ยให้อภัยฆาตกร ซึ่งมันตลกร้ายตรงที่ฆาตกรก็คือสมาชิกในครอบครัวนั่นแหละเป็นพ่อหรือว่าเป็นพี่ชายของเหยื่อนั่นแหละแล้วก็แน่นอนว่าคนในครอบครัวก็ต้องให้อภัยกันอยู่แล้วเพราะเป็นครอบครัวเดียวกันฮะ ดูเคสแรกในอเมริกาครับเป็นเคสที่ดังมากคือ คดีสังหารทีน่าอีซาเมื่อปี 1989 ทีน่าอีซาเนี่ยเป็นเด็กสาววัยรุ่นอายุ 16 ปีครับ ครอบครัวของเธอเนี่ยอพยพมาจากปาเลสไตน์มาอาศัยอยู่ที่เมืองเซนต์หลุยส์ในรัฐมิสซูรี ก็เช่นเดียวกับเด็กวัยรุ่นทั่วไปเลย ทีน่าก็ดื้อไม่ค่อยฟังพ่อแม่ติดเพื่อน แล้วก็ แต่งตัวทำตัวแบบสาวอเมริกันในยุคนั้น แต่ปัญหาก็คือพ่อแม่ของทีน่าอีซาเนี่ยค่อนข้างจะหัวโบราณ เขาก็ไม่ชอบใจครับ แล้วก็ พยายามห้ามปรามทีน่าไม่อยากให้ทีน่าเนี่ยดูแบบเป็นอเมริกันดู หัวสมัยใหม่มากเกินไป เพราะเขาก็ขอให้ทีน่าออกจากชมรมกีฬารวมถึง บางครั้งก็ไม่จ่ายเงินให้ทีน่าเนี่ยไปออกทริปทัศนศึกษานอกสถานที่กับเพื่อนๆที่โรงเรียน ทีนี้ไอ้ความขัดแย้งเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเรื่อยมาในช่วงวัยรุ่น แต่ว่า จุดแตกหักเนี่ยมันมาเกิดขึ้นเมื่อพ่อของทีน่าเนี่ยวางแผนเตรียมตัวที่จะให้ทีน่าเนี่ย แต่งงานกับผู้ชายในเวสต์แบงค์ครับซึ่งเป็นครอบครัวที่พ่อรู้จักอยู่แล้วเวสต์แบงก์ก็อยู่ในปาเลสไตน์นั่นเอง และไอกระบวนการวางแผนที่จะให้ทีน่าแต่งงานเนี่ยพ่อก็คือตั้งใจไว้เลยว่าจะไม่ให้ทีน่าออกไปเดทกับใครไม่ให้คบเพื่อนต่างเพศไม่ให้ไปทำงานพาร์ทไทม์รวมถึงยังเตรียมการที่จะให้ทีน่าเนี่ยลาออกจากโรงเรียนด้วย มีบันทึกเล่าไว้ว่ามีครั้งหนึ่งฮะที่ทีน่าเนี่ยแอบหนีไปงาน prom ที่โรงเรียนแล้วก็พอถูกจับได้เนี่ยพ่อแม่ก็ตามมาถึงโรงเรียนเลยแล้วก็มาลากตัวเธอกลับบ้านเลย สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มงวดของพ่อแม่ทีน่า เหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายนปี 1989 ครับ วันนั้นเนี่ยทีน่าอิซาเนี่ยกลับบ้านช้า เป็นเวลาดึกมากแล้วพ่อแม่ของทีน่าเนี่ยก็กำลังรอลูกสาวกลับอยู่ พวกเขาก็มองผ่านหน้าต่างในบ้านออกมาครับก็เห็นทีน่าเนี่ยเดินมากับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แล้วเด็กหนุ่มคนนั้นเนี่ยก็มาส่งทีน่าที่หน้าประตูบ้านแล้วก็ไป พอทีน่าเข้ามาในบ้าน ก็เกิดดราม่าใหญ่เลยครับแม่ก็โวยวายเลยว่าทีน่าไปไหนมาทำไมทำตัวอย่างนี้คือใช้คำว่า bitch เลยแบบ where were you bitch ทีน่าก็อธิบายว่าเธอไปทำงาน part time job ที่ร้านเวนดี้มาซึ่งร้านเนี่ยมันก็ห่างจากบ้านเนี่ยไปเป็นไมล์แล้วก็เพิ่งจะเสร็จจากกะที่เธอทำงานเพิ่งเลิกงานนั่นเอง พ่อก็ตะโกนด่าเลยว่าฉันไม่ได้อนุญาตให้แกทำงานสักหน่อยรวมถึงพ่อก็พยายามสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเด็กหนุ่มที่มาส่งทีน่าทีนี้ทีน่ากับพ่อแม่ครับก็โต้เถียงกันอยู่หลายนาทีเลยเป็นภาษาอังกฤษปนกับภาษาอาหรับิก พ่อกับแม่เนี่ยคิดว่าทีน่าเนี่ยทำตัวแย่แล้วก็ไม่สมควรที่จะอยู่ในบ้านต่อไปแล้วทีน่าก็เสียใจแล้วก็โมโหก็เลยแบบได้แบบนั้นหนูก็จะไม่อยู่แล้วเหมือนกันก็หยิบกุญแจขึ้นมาแล้วก็คืนให้พ่อกับแม่ไปเลย ทีนี้ในระหว่างที่โต้เถียงกันอย่างรุนแรงเนี่ยแม่ของทีน่าเนี่ยก็ยังไปรื้อกระเป๋าของทีน่าดูสมุดดูปากกาดูอะไรคือพยายามหาหลักฐานต่างๆเพื่อดูว่าลูกสาวเนี่ยทำความผิดมากแค่ไหน ในขณะที่สถานการณ์เนี่ยกำลังวุ่นวายต่างฝ่ายก็ต่างอารมณ์โมโห จู่ๆฮะพ่อของทีน่าเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าฟังนะลูกรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายของลูกทีน่าได้ฟังแบบนั้นก็ตกใจสิฮะไม่เข้าใจพ่อหมายถึงอะไรฮะพ่อก็ย้ำอีกครั้งว่า รู้ไหมว่าคืนนี้เนี่ยลูกจะต้องตาย แล้วพ่อก็เดินเข้าครัวไป พ่อเดินออกมาอีกครั้งพร้อมกับ มีดเล่มหนึ่งครับที่มีความยาวประมาณ7นิ้ว ทีน่าเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าพ่อล้อเล่นหรือว่าไม่ได้พูดจริงแต่ว่าพอหันไปเห็นภาพนั้นแล้วก็เห็นแววตาของพ่อเนี่ยทีน่าก็ตระหนักขึ้นมาในทันทีเลยว่านี่คือเรื่องจริง เธอก็ร้องไห้ออกมาแล้วก็ตะโกนขอให้แม่ช่วยครับปรากฏว่าแม่ที่อยู่ข้างๆไม่คิดจะช่วยครับแม่กลับย้อนถามทีน่าว่าเป็นไงล่ะแล้วทีนี้คิดจะฟังพ่อแม่หรือยังทีน่าก็ขอร้องอ้อนวอนแต่ว่าสายไปแล้วครับแม่ของทีน่าก็จับตัวทีน่าเนี่ยกดลงกับพื้นห้องนั่งเล่น จากนั้นเนี่ยพ่อของทีน่าก็ เดินเข้ามา คร่อมตัวทีน่าแล้วก็ เสียบมีดความยาว7นิ้วเข้าไปที่หน้าอกซ้ายของทีน่า6ครั้งครับท่ามกลางเสียงกรีดร้องของทีน่าที่ตะโกนว่า ให้หยุดแต่ว่าแม่เนี่ยกลับตะโกนบอกทีน่าว่าให้หุบปากพ่อเนี่ยก็ยังบอกกับทีน่าว่าให้แต่ตายไปซะตายเร็วๆเลยยิ่งดี นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านวันนั้นครับแล้วถามว่าบทสนทนานี้เนี่ยมันหลุดออกมาได้ยังไง เรื่องของเรื่องก็คือว่าพ่อของทีน่าเนี่ยมีสายสัมพันธ์กับสมาชิกกลุ่มหัวรุนแรงในปาเลสไตน์แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ทาง FBI เนี่ยกำลังจับตามอง FBI เนี่ยเขาก็เลยติดตั้งเครื่องดักฟังไว้ที่หน้าบ้านครับ แทนที่ FBI เนี่ยจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มเครือข่ายหัวรุนแรงกลับเป็นบันทึกการฆาตกรรมลูกสาวตัวเองแทน จากนั้นพอสังหารทีน่าแล้ว พ่อกับแม่ของทีน่าก็โทรไปหาตำรวจครับแล้วก็บอกว่าทีน่าเนี่ยทำร้ายพวกเขาส่งผลให้ผู้เป็นพ่อเนี่ยต้องปกป้องตนเอง ตำรวจตอนแรกเขาก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งจนกระทั่งมีหลักฐานเพิ่มเติมจาก FBI นี่แหละที่บ่งชี้ว่าเรื่องราวมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็สุดท้าย2คนนี้ก็โดนจับตัวไปครับ ถ้าใครอยากเห็นภาพลองไป search ข่าวดูครับจะมีภาพถ่ายช่วงเวลาหลังเหตุการณ์ไว้เราก็จะเห็นพ่อของทีน่าเนี่ยยืนอยู่ในบ้านในสภาพที่ เสื้อเปื้อนเลือดมือเปื้อนเลือดของลูกสาวตัวเองเต็มไปหมด คดีนี้เนี่ยเป็นคดีดังแล้วก็สะเทือนขวัญมากในปีนั้น ตอนแรกศาลเนี่ยก็จะตัดสินว่าจะให้ประหารชีวิตทั้งคู่ ด้วยการที่มันสะเทือนขวัญมากอะแล้วก็ทั้งสองเนี่ยก็คือไม่ได้แสดงความรู้สึกผิดเลยอะคือมีบันทึกไว้ว่าแม่ของทีน่าเนี่ยบอกกับศาลว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของทีน่านะมันเป็นตัวทีน่าเองที่ทำตัวแย่ทำตัวไม่น่าไว้ใจทำตัวเป็นขบฏแล้วทำไม ฉันต้องมารับกรรมที่ลูกสาวก่อนี่คือแม่พูดอย่างนี้เลย ตอนแรกฮะทั้งคู่เนี่ยถูกตัดสินประหารชีวิตแต่ว่าในตอนหลังเนี่ยพ่อกับแม่ของทีน่าเนี่ยสารภาพ ศาลก็เลยลดโทษเป็นการจำคุกตลอดชีวิตแทนแล้วก็ในปี 1997 ครับพ่อของทีน่าก็เสียชีวิตในห้องขังจากโรคเบาหวานส่วนแม่ของทีน่าปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ครับก็โดนจำคุกมาแล้ว20กว่าปีแล้วก็น่าจะได้เสียชีวิตในห้องขังเหมือนกันนี่แหละ ก็จะเห็นว่าในอเมริกาเนี่ยเขาไม่มีนิยามของการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติยศดังนั้น เมื่อคุณฆ่าคนคุณก็ต้องรับโทษตามอาชญากรรมทั่วไปไม่มีมาว่าแบบจะอ้างว่าเพื่อรักษาเกียรติยศของครอบครัวอะไรแบบนั้น ทีนี้มาดูอีกเคสหนึ่งบ้างเป็นเคสสังหารลูกสาวเหมือนกันที่ ต้องใช้เวลาถึง12ปีกว่าจะจับฆาตกรได้เลยเพราะว่าหลังฆ่าเนี่ยผู้เป็นพ่อเนี่ยหลบหนีไปครับ คดีนี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่1มกราคมปี2008ครับเหยื่อคืออามินาซาอิดอายุ18ปีและซาร่าซาอิดอายุ17ปี ทั้งคู่เป็นพี่น้องกันครับ พ่อของเธอเนี่ยชื่อยัสเซอร์อับเดลซาอิดเป็นผู้อพยพมาจากอียิปต์มาแต่งงานกับผู้หญิงอเมริกันที่ชื่อว่าแพทริเซีย คดีนี้เนี่ยมีเสียงบันทึกไว้ในวันเกิดเหตุในช่วงที่ซาร่าผู้เป็นน้องสาวเนี่ยกำลังจะตายเพราะว่าเธอโทรหาตำรวจครับ คืนนั้นเนี่ยเธอโทรหาตำรวจแล้วก็บอกว่าฉันกำลังจะตายฉันกำลังจะตายช่วยด้วยเสียงนี้เนี่ยไปหาฟังได้ใน YouTube นะครับ ด้วยความที่มันไม่มีข้อมูลอะไรมากนักตอนนั้นตำรวจเขาก็ยังงงๆกันอยู่ต่อมาก็มีรายงานครับว่ามีคนพบ ร่างของผู้หญิง2คนในรถยนต์ที่เปรอะไปด้วยเลือดเต็มไปหมดเลยจอดอยู่ที่หน้าโรงแรมอมนี่มันดาเลครับในรัฐเท็กซัส ต่อมาก็พบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคืออามินาและซาร่าเด็กนักเรียน high school ครับ แล้วรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยก็เป็นรถแท็กซี่ของพ่อของเธอเองก็แน่นอนว่าตำรวจก็มุ่งเป้าไปที่ตัวของพ่อว่าอาจจะเป็นฆาตกรแล้วก็ตามหาตัวเขาทันทีแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยหลบหนีไปแล้ว จากการตรวจสอบเขาก็พบว่าร่างของอามินากับซาร่าเนี่ยถูกยิงด้วยกระสุนปืนหลายนัด อะไรเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ผู้เป็นพ่อเนี่ยตัดสินใจ ยิงลูกสาวตัวเองได้ลงคอถึง2คน จากการสอบถามเรื่องราวของคนรอบตัวอามินากับซาร่าครับก็ได้ความว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยไม่พอใจที่เด็กสาวทั้งสองคนเนี่ยมีแฟนเป็นคนนอกศาสนา ครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อนของอามินาบอกว่าเคยเห็นว่าอามินาเนี่ยมาโรงเรียนพร้อมกับรอยช้ำตามตัวแล้วเธอก็เล่าว่า ถูกพ่อของเธอเนี่ยเตะเพราะว่า ไปเจอว่ามีโน้ตที่ผู้ชายเนี่ยเขียนให้อามินา รวมถึงพ่อเนี่ยก็เคยขู่ทั้งคู่ไว้ว่าถ้ามีแฟนนะจะยิงกระบาลให้ดู แต่เรื่องมันไม่ใช่แค่นั้นฮะพอสืบไปสืบมาเนี่ยเขาก็พบว่าย้อนไปปี 1998 เนี่ยตอนที่ทั้งอามินาและซาร่าเป็นเด็กเนี่ย เคยมีคดีกล่าวหาพ่อของตัวเองครับว่าเด็กสาวทั้งสองเนี่ยถูกพ่อล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมีแม่เป็นพยานด้วยคือหลายๆอย่างเนี่ยมันสะท้อนว่าผู้เป็นพ่อเนี่ยมีความ หลงไหลแล้วก็ห่วงลูกสาวมากเกินผิดปกติจนนำมาสู่การฆาตกรรมดังกล่าว คดีนี้เนี่ยเขามีสารคดีใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ตัวสารคดีเนี่ยดึงเอา footage ที่เป็น home video ของบ้านนี้มาเผยแพร่แล้วเราจะเห็นว่า บางช่วงของ footage เนี่ยมัน เป็นจังหวะที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยถ่ายเองแล้วก็ถ่ายลูกสาว2คนนี่แหละแต่ว่าไอ้การถ่ายเนี่ยมันกลับซูมไปที่บางอวัยวะเช่นซูมไปที่ดวงตาแล้วแบบว่าตาสวยจังเลยหรือว่าซูมไปที่ขา ขาสวยจังซูมไปที่ ช่วงลำตัวคือมัน ก็ดูแบบ ขนลุกแปลกๆเหมือนกันที่ผู้เป็นพ่อทำแบบนั้นแล้วมันก็ สะท้อนให้เห็นถึงความผิดปกติของคนเป็นพ่อนี่แหละ ก็นั่นแหละฮะนำมาสู่แรงจูงใจในการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติยศของตัวเองทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ย ตัวยัสเซอร์ซาอิดผู้เป็นพ่อเนี่ย ก็อยู่ใน list ของ FBI ครับเป็น1ใน10ผู้ต้องหาที่ FBI ต้องการตัวเลยแล้ว แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยหายตัวเข้ากลีบเมฆไปเลยครับถามใครก็ไม่มีใครเห็นหลบหนีคดีอยู่ตั้ง12ปีจนในที่สุดถูกจับกุมได้ในปี 2020 ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็อายุ 63 ปีเข้าไปแล้ว นับว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ยความยุติธรรมก็จะกลับคืนมาสู่อามีนาและซาร่าเด็กสาว2คนที่ไม่ควรจะต้องจบชีวิตลงแบบนั้นเลย เขาประมาณกันว่าทุกวันนี้ครับในอเมริกาเนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตจากการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติยศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23-27 รายต่อปีครับ ก็ถือว่าน้อยนะเมื่อเทียบกับอาชญากรรมอย่างอื่นแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นอาชญากรรมที่น่ารังเกียจมากแล้วก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลย จบลงแล้วฮะสำหรับเรื่องราวของการฆ่าเพื่อรักษาเกียรติยศถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็ลองหาดูเพิ่มได้ครับมีเคสดังๆหลายเคสเลยจากหลายประเทศเช่นอินเดียเช่นปากีสถาน ของปากีสถานเนี่ยผมจำได้ว่ามีเคสหนึ่งเนี่ย ที่เหยื่อเนี่ยเป็นกึ่งๆเน็ตไอดอลนี่แหละเป็นผู้หญิงหัวสมัยใหม่แบบแต่งตัวอัดคลิปวิดีโอ feel ดาว TikTok อะไรแบบนั้นเลยแล้วก็โดนพี่ชายตัวเองฆ่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าความป่าเถื่อนแบบนี้ยังคงเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบัน วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็มีความสุขครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ เล่าสยองรอบโลก